พรีวิวฟุตบอลหนึ่งคู่รู้เรื่องคืนนี้ครับ พี่แขมพาไปดูเกมยูโรป้าลีก เกมพบกันระหว่างสตุ๊ตการ์ทวันนี้เปิดบ้านพบกับมัคคาบี้เทลอาวีฟนะครับ ซึ่งเกมจะคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที สตุ๊ตการ์ทเพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแบบเละเทะเลย ศูนย์ประตูต่อ ห้า ครับ อย่างไรก็ตามครับในรายการยูโรป้าลีกครับพวกเขาเพิ่งเอาชนะคู่แข่งมาได้ สอง เกมติดเลยครับ โดยเกมล่าสุดครับในรายการนี้ก็บุกไปเอาชนะ Go Ahead Eagles นะครับถึงถิ่นเลย สี่ ประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้ครับทีมม้าขาวก็อยู่ในอันดับที่ สิบสอง ในรอบลีกเฟสนะครับ ส่วนมัคคาบี้เทลอาวีฟฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างหนักครับทั้งฟุตบอลลีกและฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับ โดยในรายการนี้ครับมัคคาบี้ลงแข่งขันไปแล้ว ห้า นัดนะครับแพ้ไป สี่ นัดเลย และเสมอไป หนึ่ง นัดนะครับแถมยังเสียไปถึง สิบสี่ ประตูจาก ห้า นัดทำให้ตอนนี้ครับทีมก็ร่วงลงมาอยู่อันดับที่ สามสิบห้า ก่อนเกมนี้ครับสตุ๊ตการ์ทอาจจะมีแพ้ไป สอง เกมนะครับในยูโรป้าลีกนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาเนี่ยได้เล่นในสนามเหย้าของตนเองนะครับผลงานมักจะออกมาดีเสมอเลย เช่นเกมที่ชนะเฟนูร์ดนะครับทีมเก่งจากเนเธอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ หรือเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโกจากลาลิกาสเปนนะครับ สองต่อหนึ่ง นะครับสวนทางกับมัคคาบี้เทลอาวีฟครับที่ผลงานเนี่ยเละเทะแทบทุกนัดครับเรียกว่ามีแพ้ห่าง สอง ประตูขึ้นไปเนี่ยสี่เกมหลังสุดเลยนะครับแถมวันนี้ครับม้าขาวยังได้เปรียบนะครับได้เฝ้ารังตนเองด้วยทำให้ดูดีขึ้นไปอีกครับ มองแล้วเกมนี้ครับทีมเยือนยากเหลือเกินที่จะบุกมามีแต้มครับพี่แขมให้มองไปทางเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทครับไปตามหาคำที่สองคำที่สามดูจะง่ายกว่าครับยูโรป้าลีกคืนนี้ครับพี่แขมให้มองไปที่สตุ๊ตการ์ทนะครับมีโอกาสชนะขาดครับผม